สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกคน โอ้ย หนาวทุกคน -4 -4 อีหยังคือหนาวแท้ -4 มีลม อุ๊ย หัวหงอก หัวหงอกบ่ได้ย้อม อุ๊ย หัวหงอกจ้า หัวหงอกบ่ค่อยย้อมผมดอก ยืดผมเอง ปีละสองเทื่อ ผมร่วง ก็เลยตัดสั้นเลย นี่แหละ บ่ทันได้ยืดอีกอยู่ ทรงนี้ตัดเองเด้ทุกคน จับมาดังฟึบ จับมาดังฟึบแล้วเลย <laughs> บ่ทันให้เอื้อยไปเหลาให้ใหม่อยู่ โอ้ย หนาวแฮง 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 เอ้ย หนาวคักหนาวแน่ คันบ่ลมก็บ่เท่าใดดอกทุกคน คันลมแล้วบ่ใส่เลย ขอแต่ว่าลม ลมปุ๊บจบปั๊บทุกคน ลมมาปุ๊บจบปั๊บเลย หนาวแฮง เดี๋ยวนี้ -4 มือแข็งแล้ว จ้วก